ใช่ใช่ครับท่าน
จริง เออ
เป็น
ผม
ไอ้เหี้ย
ทีมมากครับท่าน
ปกป้องฐานอย่างดี
มันไม่สมควรจะได้
ส่วนท่านก็ออกไป เราปฏิบัติการอย่างเป็นทีมอ่ะ
มันไม่สมควรได้อะไอ้เหี้ยสควอตพวกเนี้ย
พวกมันไม่สมควรใช่ครับท่าน
เออ
ใช่ครับใช่
เป็นการปฏิบัติการของเรา
แย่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 
ประเทศถึงเป็นงี้ครับท่านชอบไม่คนเลียขาเนี่ยครับท่านชอบคำยอเกินไปครับท่าน
อืม เอ้าก็มันรู้สึกดีอะ ไปเป็นคอร์สไปเป็นคอร์ส
เอาทีมหาย
เราควรอยู่เป็น squad เราควรอยู่เป็น squad
ผมตามท่านพานุอีกแล้วครับ
ตามมานี่พลทหาร มึงเชี่ยปึงไอ้เหี้ยมานี่มานี่ มารี
พี
กูไม่ไปกูไม่ไป
พวกกูดิ่
พลทหารปึงไม่ยอมสู้รบครับต้องทำการประหาร
อืม
ไม่ไม่ไม่
เนื่องจากกฎอัยการศึกไม่ให้หนีทหารนะครับท่านไอคิวหนีทหารตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับ หนีทหารบ่อย
ผมเป็น
ไปพวกมึง
มากจน
สไนผมเป็นสไนผมป้องกันผมป้องกัน
พวกมึงสองตัวเป็น snipe ไปเดี๋ยวกูคุ้มกัน
แต่นี่บ้านเราเองครับแต่นี่บ้านเราเอง
เออกูก็ไม่เข้าใจไอ้
เอา
เรา
เหี้ย
บ้านเราไม่ต้องการเหรอ
ต้องออกไปรบไม่ใช่มากันในบ้าน
มึงจะมากันในบ้านทำไม
ผมขอโทษผมขอโทษผมกำลังไป
กูก็ว่างั้นแหละ
อุ้ยเอาว่ะถีบประตู
ตามผมมาตามผมมา
<laughs>
ท่านไอคิวอยู่นี่ครับท่านไอคิว ท่านไอคิวเหมือนท่านไอคิววิ่งติดบั๊กเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง moon เฮ้ยมึง moonwalk ตะวันมึงอาชิโอเคอาชิโอเคแอนนี่
<laughs>
โบชิเอมี
moonwalk เฮ้ยผมเจอศัตรู
ขอทิศทางครับ
ยิงมัน
12 นาฬิกาจากผม
ตรงหน้าเลยครับ
มีรถถังด้วยใช่
มึงก็แค่บอกว่าตรงหน้าแล้วก็แล้ว
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เออ เฮ้ย
มันเล่นมุมครับไม่มีมุมยิง
มึงอยู่ไหนกัน
อุ้ยกระสุนแม่ง
กระสุนก็ย้อยเกิน
โอ้ ย้อยกูไข่มึงอีกตะวัน
อุ้ย ไม่ครับไข่ผมฟิตปึงปัง
เฮ้ยใครยิงอะไร
<laughs> เราอยู่ครบกันทุกคนใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่ เราสควอตเราแม่งเคี้ยสุดละ <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยผมเจอคนผมเจอคน
เออนะ ยิงยิงยิง
วิ่งอยู่กลางคลองครับ
ยิงไม่โดน มันจะตายแล้วมันจะตายหาแล้ว
เฮ้ย sniper sniper ไอ้เหี้ย
sniper ได้ sniper ตายครับ
ว่า
sniper ตาย
ไอ้
เฮ้ยยิงโดนเหรอ
เหี้ย
เอาว่ะ กูยิงยังไม่โดนสักตัวเลยตะวัน
อุ้ย ได้ skin ใหม่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยได้ปืนใหม่ได้ปืนใหม่
อยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างล่างก็มีอยู่ข้างล่างก็มีเยอะแยะเลย
ใต้บันไดครับใต้บันได ไม่บันไดอะไร
เขาเรียกสะพานเขาเรียกสะพานเหมือนกูเลยเรียกเหมือนกูเลยเรียกเหมือนกูเลย
สะพาน
เหี้ยอะไรวะมึงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีคนจะมาล้วงพวกมึง
เฮ้ยอะไรเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ย
กูโดนไฟ เฮ้ยมาชุบกูก่อน
โดนไฟคอกเกต
ตะวันลงมาชุบพี่ พี่โดนไฟคอกแตก
เดี๋ยวผมลงไปครับ
มันแม่นกว่าผมมันแม่นกว่าผม ใครก็แม่นกว่ากูอะจังหวะนี้
เออ แต่ไปชุบปะปึง
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
กูตายแล้วกูตายแล้ว
ยังเอ้าไอ้เหี้ยตายจริง
อุ้ย โดนหัว3ตัวติด
อ้า
เอ้ากูเกิดตรงนี้ไม่ได้
โดนหัวแบบ 3ตัวติดกันเลย อุ้ย ผมมัน sniper โนหนึ่งจริงๆ
เฮ้ยเอาวะ
ผมว่าผม sniper โนหนึ่งแล้วแหละจังหวะเนี้ย อุ้ยยาหมดยาหมด ยาหมดอดล้างตูด อุ้ย
โอ้ย
sniper โดนหลอย
เฮ้ยเอาว่ะยิงโดนแล้วยิงโดนแต่ไม่ตาย
ตะวันปื นตะวันสวยดีนี่ขอนะ
พี่นิกใจร้าย
อุ้ยอุ้ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูอยู่คนเดียว
เออ
เอาเหมือนมีคนมานอนอยู่ข้างผมเลย
<laughs> ขาขา98
พี่คิวหลังพี่ยูนิกกลับมาด้านหลังสองคนล้มอยู่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หมายถึงช่วยผมช่วยผมด้วย
กูไม่รู้จะ กลับมาก่อน
กำลังไปกำลังช่วย
กลับมาก่อน
อ๋อที่ทุกเกมมันจบเร็วอ่ะ
เอาไป
ผมรู้แล้ว
มึงไปช่วยตะวันก่อนไอ้เหี้ยมึงมาช่วยก่อนทำไม
ผิดคนผิดคนผิดคน
ไอ้เหี้ย
ไม่ผมตาย พี่ช่วยผิดคน
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยน้องกูจบแล้ว
โอ้ผมอุตส่าห์จะเป็น sniper โนหนึ่งแท้ๆ
แต่ปืนตะวัน แต่ปืนตะวันสวยดีนะพี่ขอนะเออเอาไปเลยพี่
ใจร้าย
ช่วยพี่ก่อน
เออนา
พี่นิกช่วยผิดคนน่ะพี่คิวดู พี่คิวดูเอา
อะไร ไม่กูล้มกับมึงไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
กูล้มกับมึงแล้วบอกปึงไอ้เหี้ย
ตอนมึงหลงเหรอ
บอกปึงไอ้เหี้ยช่วยผิดคน
เอ้าอันนี้มันคืออะไรกล้องส่องทางไกลเฉยเหรอ มีไว้
ใช่ครับ
ไม่
เพื่ออะไร
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
<laughs> รถถังศัตรูรถถังศัตรูเหยียบผมตายเลยอยู่ข้างหลังเราเอง
เอา
เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังเหรอ
ฮะ
ใช่เนี่ยมันอยู่บนสะพานเลย
ข้างหลังเองเหรอ จริงอะ
ใช่
กูทำอะไรไม่ได้กูทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยกูยิงพังว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
โอเค
เชี่ยกูยิงพัง เฮ้ยเอาว่ะกูว่ากูเก่งนะกูเก่งนะ
รอดักคนครับ
นี่ยิงซะเอ้ยโดนไฟคอก
อืม มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
หมอบกูหมอบ เอาว่ะเนียนเนียน
มึงเจอ 1911กูหน่อยไหม
คาจังหวะนี้ต้องคาอยู่นี่
หุยหุยแม่นเกินช็อตเมื่อกี้
อุ้ยมันอยู่ไหนกันน่ะไม่เจอศัตรูผมไม่พบศัตรูใต้สะพานครับ
เออไม่พบศัตรูจริง
มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมันเข็ดแล้วมันเข็ดแล้วโดนผมยิง3หัวติดกันอ่ะ
เย็ดที่
เอาว่ะเอาว่ะมึงขิงเกินมึงขิงเกินจังหวะเนี้ย
โอ้เมื่อกี้เนี่ยผมแบบขึ้น scope ปั๊บยิงโดนเลยแบบ quick scope เลย
เชี่ย quick scope ว่ะ
quick scope
อุ้ยแต่เราจะแพ้ไอ้เหี้ย what the fuck
เฮ้ย
เราซุ่มยิงอย่างเดียวไงเราไม่ยิงเลยเราไม่เดินไปดันเลย
อยู่ฝั่งขวา อยู่ฝั่งขวาของสะพานไอ้เหี้ย
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมอบอยู่
อืม ไอ้เหี้ยทำไมมันยิงไม่ตายวะขา98เนี่ย
ไม่มีใครช่วยโอเคตายตายกันใจตายเลย
ก็คงต้องตายแล้วแหละไปอยู่กับไอเฮดอีกอย่างดีกว่า
<laughs> ผมมาเกิดข้างเฮดอีหยังนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งเปิดจุดให้เฮดอีหยังตายครับ
มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งอ่ะวิ่งมาทางเนี้ยนู่นไปนู่นละ
วิ่งไปนู่นแล้ว อุ้ยโดนหัวเลยเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยอย่างโหด
พี่คิวใจเย็นมีซ้ายมีซ้าย
พี่เองพี่เอง เออ
อุ้ย
มีอีกมีอีก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้าย
ผมกูหลับมันเจ็บสาม
อุ้ยเมื่อกี้แบบใครเห็นผมบ้างแบบ quick scope เลย
เออกูเห็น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 
นั่นเลย
ตะวันเลิกขิงเลิกขิงเดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลยกูไม่เล่นลักษณะอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
เกิดไหนเกิดไหนเกิดไหน
เกิดกับไอ้เหี้ยเนี่ย
เป็น medic ดีกว่าวะ
sniper โนหนึ่งต้องผมแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวใครเกิดปุ๊บตายเลยเนี่ย
อุ้ย
มัน
ผมไงผมเหมือนกันโดนรถถังยิง
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเกิดไม่ได้
เอ้า
เฮ้ยเรากำลังจะแพ้ไหมนะ
เอ้า
อุ้ยเกิดไม่ได้
เกิดได้เกิดได้
เกิดได้ละ อุ้ย อุ้ยไอหมอนี่มันมีปืนไฟ what the fuck
ทุกคนเรากำลังจะแพ้ถ้าเรายังไม่ดันเราต้องยึดจุด รวมพลเดี๋ยวผมเป็นพลขับเอง
รวมพล ไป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 
เดี๋ยวผมขับไปรับทุกคนนะครับ
ไม่ตาย อะไรคือการยิงไม่ตายวะไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โห
ทุกคนล้มแล้วผมจะชุบใคร ผมจะมีหน้าที่อะไรถ้าทุกคนล้มไปแล้ว
191
หน้าที่ชุบตะวัน
ผมขึ้นไปชุบไม่ได้
ข้าได้แต่มองฟ้า
ไอ้เวน เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่กับกูเต็มเลยมันอยู่กับกูเต็มเลย
เดี๋ยวผมชุบเอง
อยู่กับกูลุ่มเลย
แบบคือลือ
อุ้ยอุ้ยคือลือคือลือน่ะ
คนลืมอ่ะคนลืมเออ อ๋อเกือบ
ไม่มีที่กำบังชุบพี่ไม่ได้
ตายเกือบตายกู
ยิงสะกดยิงสะกดเอาว่ะ
ผมไม่มีเวทมนต์ครับไม่สามารถสะกดใครได้
เฮียจังหวะนี้เล่นมุก
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังหักหลังหักเลยโอ้ยโดนเมื่อกี้หลังหัก
อุ้ยตายไหมน่ะมันตายไหมวะน่ะ มันตายไหมวะ มันไม่ขึ้น score kill อ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย หมูมะนาวหมูมะนาว
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้โห
ในตรงไหนตรงไหน
หมูมะนาวหมูมะนาว
ผมตายไปแล้วอ่ะ ผมหลับมาชุบผมหน่อย อุ้ยเชี่ยเกือบโดนแล้วโอ้โหหน้าดำเกินเขินเลย
อุ้ย เชิ แมนเราเชื่อแมนเรา
เฮ้ยเชี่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 ย ฮึบ
อือข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห
อยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ยังจะชุบอีกเหรอ จังหวะอย่างงี้
อุ้ย โอ้โหโดนแบบอัดมุมเลยเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
ล้มมากี่รอบแล้วนะ Medic
ดันครับต้องดัน โอ้ยโอ้ย ดูคนในตอกนี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยถ้าแบบ รถถังมายิงทีนึงแบบหายเกลี้ยงอ่ะ
เอาว่ะอยู่กันเป็นที่รวมกันเราอยู่ว่ะจังหวะนั้น
ไม่ได้กลัวเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย
วิ่งรวมกันเป็นกลุ่มโคตรใหญ่อะ
อืมอืมอยู่ไหน
ไม่เน้นยึดฐานเน้นอยู่ด้วยกัน
เน้นยิง
<laughs>
เรากำลังจะแพ้แล้ว อเมริกาจะแพ้สงคราม
No no it's not over here.
ประวัติศาสตร์จะ ถูกเปลี่ยน ประวัติศาสตร์กำลังถูกเปลี่ยนแปลง
ดันสิพลทหารดัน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 
กดอะไรฮิวให้เพื่อนวะน่ะ
ดันไปข้างหน้า
ผมกำลังยิงเก็บสแต็กครับท่าน
ตามกูตามกูตามมึงตะวันกูตามมึงกูตามมึง
ถึงเอแล้วถึงเอแล้ว เราเริ่มกู้อยู่เริ่ม
กำลังยึดกำลังยึด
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 ไม่มี cover ไม่มี cover
ผม
ใช่ไม่มี cover เลยตรงเนี้ย
อันตรายเกินแบบไม่มี
โถมโถมโถม
cover เหมือนมีเพื่อนมีคนโดนยิง
เอ้ยดูข้างในไอ้เหี้ยเยอะเยอะแยะเลย
เราเหลือเอเป็นจุดสุดท้ายแล้ว ยึดฐานมั่นยึดฐานยึดฐานมั่น
ตายตายตาย ในฐานตายในฐานตาย
กู
ในโบสถ์ดิ
ไอ้เหี้ยแบบอยู่ในโบสถ์มันลืมเลย
ผมกำลังมาชุบผมกำลังมาชุบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยปึ้ง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
ตะวันระวังตะวันระวัง
แม่ดิ
เออดีไอ้เหี้ยทุบก่อน
แม่ดิ
<laughs> ดีแล้ว
แม่ด้วย หัวคิก
โอ้ย
หัวคิก
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่เหลือที่มั่นสุดอะไรเลย เพื่อนบอกว่าชาติชาติ
ไอ้เหี้ย
ไปลุยลุยลุยไอ้พวกช่างชาติ
โจมตีได้แล้วทหาร
ตายอุ้ยเอาว่ะฆ่าได้สองตัวแล้วโอ้โหโคตรเก่ง ตั้งแต่เล่นมาดูยิงอย่าเพิ่งตาย
กำลังชุบ
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
อุ้ย
ใช่ยิงโดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยอยู่ในหมอกเลยนะเว้ย
เรากำลังจะแพ้
โอ้โหลืมเลย
โอ้โห
แต่เป็นการแพ้ที่กูฆ่าได้เยอะสุดแล้ว
โห
<laughs>
เป็นการแพ้ที่ผมยิงช็อตโหดมากเลย ศัตรูยึด A ได้อะถอยเลยถอยเลย
สวยปึ้ง
กันใจตายกันใจตาย
เกิดไม่ได้ยังเกิดไม่ได้ปึ้งระวัง
ผมเกิดกับพี่ปึงนะ
กูยังเกิด กูเกิดเออเกิดได้ละ เอ้า เอ้า
มี
เอ้า
โอ้โคตรเยอะ
ไหน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมันกำลังวิ่งมาโอมมันกำลังวิ่งมาโอมมันกำลังวิ่งมาโอม
โอ้โห เยอะเกินโอ้อยู่ข้างหลังก็มีปึ้งปึ้งข้างหลัง
โอ้โห
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
เยอะเกินเยอะเกิน
มันเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
เชี่ยเกิดนู่นไม่ได้แล้วว่ะ
ตั้งใจตายไปเลย
ตายแล้วกูตายแล้ว
เกิดหลังพี่แล้วนะ
ไอ้เหี้ย มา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 
จัดไปจัดไป เราไม่ยึดอะไรเลย เราไม่ยึด
เราทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
เราทำการยึดเองไง
ไอ้เหี้ยปืนแม่งดีดที่หมาย
พวกคุณสองคนข้างหลังคุ้มกันผม
เหี้ย อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้
หุยหลัง
ไอ้เหี้ย
หลังครับทุกคนหลัง
อุ้ยกูอยู่คนละที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกูไปไม่ได้ว่ะยูนิคกูโดนยิงสะกด
ชุบได้ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณมากท่านพานุวัฒน์
เกิดขึ้นมาแล้วไปรับใช้ชาติต่อไอ้พวกเวร
เอาว่ะ
โคตรอินโคตรอิน
นี่ด้านข้าง
เออช่วยกูด้วย
ไม่มีที่กำไม่มีที่ cover
ได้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 
โอ้ เชี่ยสไนมันเจ็บกู
ใครชุบกูวะเนี่ย ตะวันขอบคุณ เฮ้ยเอ้ย ตะวันมันอยู่บนหัวมึงอะ
ว้าเกิดขึ้นมาแล้วก็
ไม่นะเราตายกันหมด คือ ผมเกิดบี
มาแล้วตามหลังแล้วเฮ้ยเฮ้ย
วอลเลนวอลเลน
อ๋อเพื่อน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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ดูเดือดเกินไปวะมันดูเดือดเกินไป อุ้ย อยากได้เออยากได้เออยากยึดเออยากยึดเอ เอาวะวิ่งกันโคตรเป็นแก๊งเลยพวกกู
ไอ้เหี้ย
อยู่ในอยู่กับพวกกูไปเนี่ย
อยู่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 
วิ่งเป็นแถวเลยไอ้สัตว์
โคตรเยอะ กลัว ศัตรูมีกลัวไอ้เหี้ย
ว่ะ capturing ว่ะ
ไม่มีมุมยิง sniper ไม่มีมุมยิง
เอาว่ะ เอาชิบหาย เสียซีเสียซี
ข้างหน้ายังมีอีกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปชุบ
หลังหลัง
เฮ้ย ยิงมาจากไหนวะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มูไม่ดาวมูไม่ดาว
เฮ้ยโอ้โห เอ้าไอเฮดยูเฉย
เอาเน็ตกากเน็ตกาก
ทั้งไอ้เหี้ย
เหมือนเน็ตจะกากเลยท่าน
ใจเย็นไว้ทหารแข็งใจไว้ถึงในจะกากก็เหอะแต่ตอนนี้เฮ็ดยังอยู่มาช่วยกูก่อน
เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยวิ่งมาวิ่งมา
ช่วยผมได้ช่วยผมได้ทีม
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยทุกคน
ไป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 รวมกลุ่มไปรวมกลุ่ม
ช่วย
อย่าเพิ่งตายเอ้ยโอ้โห
เพื่อนช่วย
โอ้ย
เข้ากลางกระบาล
กูไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไงวะเนี่ย กูยังเอาตัวกูไม่รอดเลย
โอ้ I'm hurt please
แล้วคือ
help me โอ้ไอ้หนวดไอ้หนวดไอ้หนวด
นี่แน่
<chuckles>
ไม่ได้
อ๋อ ข้าสิ้นใจแล้ว
เออโอ้เหี้ยแม่งควรเสียเห็นเพื่อนแบบขาดใจตายต่อหน้า
อุ้ยโอ้โห ยิงมาแต่ไกล อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
โคตรแม่น อุ้ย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 รถถัง
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เฉย
กูเกิดด้วยไม่ได้อะไอ้เหี้ยพวกมึง
เฉย ใช่
เกมนี้เราเสียเปรียบทุกท่าน
ใช่ เราต้องไปเล่นเกมอื่น
เฮ้ย
ผมไม่ชอบผมไม่ชอบมันน่ากลัวเกิน
เกิดตามหลัง
ว่าเราต้อง
ผมต้องการ
พาดุนอีกแล้ว
แฟนตาซี ผมจะไปเล่นเกนจินผมจะไปเล่นเกนจิน
เอ้ยอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เจ็บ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 โดนนัดหนึ่งแล้ว
เอออยู่ข้างนอกก็มีเหี้ยข้างในข้างนอกอันตรายพอกัน เออ
ตายยังในบ้าน
ยัง
ตายแล้ว
ไปแล้วเหลือนอกบ้านเหลือนอกบ้าน
ผมขอขึ้น cover บ้าน เพื่อเป็นจุดซุ่มยิง
เอาเลยเอาเลย
อุ้ย โอ้โหลูกซองข้างข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านมาช่วย
Energy
กูเองกูเอง
หน่อยมาช่วยหน่อยมาชุบหน่อย เฮ้ยโอ้โห
กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
โอ้โหลุงหนวดขอบคุณครับ
บอกไปหยัง
อันนี้มันน่ากลัว
โดนกูแน่ไอ้เหี้ย
ตามท่านผมตามท่าน เฮ้ยท่านผมอยากสไลด์ทำไงอะ
รถไถรถไถ
กด X กด X เออ
ไม่ย่อ
รถไถกูนั่งได้ที่เดียวว่ะเสียดาย ตามมาตามมา
ตามอยู่ครับตามอยู่ครับ
กำลังตามรถไถให้รถไถแท้งให้ครับ
มาเร็วมาเร็ว ผมแทงเองผมแทงเอง
พวกเรามาอี
เราโดนยึดคืนอีกแล้วครับ
อีเชี่ยเอ้ย
ตายคารถไถ
ไม่มีนะมี
หุย headshot เลย
มาช่วยพี่มาช่วยพี่ไอ้น้อง
รถไถไม่มีคนขับแล้วเหรอ
เออคนขับล่วงไปแล้ว
คนขับหาย คนขับรถไถอยู่ไหนเหรอ
คนขับล่วง นี่อยู่นี่ กูอยู่นี่
อยู่ไหนกันอ่ะ กูอยู่บนบ้านอ่ะ
ขอบ ขอบคุณ
พี่นิกรถถังรถไถ
เฮ้ย
อีกแล้วสิ
ยึดอีครับยึดอี
ยึด ยึดอียึดอี
เอาว่าได้ assist ก็ยังดี
พี่ชาร์จพี่ชาร์จ
พี่นิกรถไถยังขับได้นะรถไถอ่ะ
มึงขับไปเถอะกูไม่ขับแล้วเฮียกากชิบหายเลย
ได้อีได้อีได้อี
ยึดอีได้แล้วใช่ไหมท่าน
อุ้ยใครยิงอะไรน่ะ ได้แล้วเอ้ยข้างหลังโอ้โหไม่นะ มันปาสไลด์โชว์หนึ่งจังหวะมันกลับมาแล้วไอ้ผ้าคลุม
เดี๋ยวคุม
เอ้าไอ้เฮีย แล้วทำไมกูยิงสู้มันไม่ได้วะ กูละงึด
โอ้โห รถถังขับเหยียบกูไม่ช่วยกูด้วย
กู
อุ้ย
กด
ไอ้เชี่ยโอ้
พี่เองพี่เอง
โหเก็บสองเลย
อยู่ไหนมันอยู่ไหน กูยังอยู่อีนะกูยังอยู่อี
เราอยู่อีกันหมดครับอยู่อีกันหมดตอนเนี้ย
เออ
มันมาอีเหรอ
น่า
ผมหาที่
จะมายึดอีคืน
ผมขอที่ cover ก่อนครับ มุมผมไม่พบศัตรู
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยกำแพงบ้านกูหาย
เฮ้ยเฮ้ยกำแพงบ้านพัง
<laughs> กูอยู่ในบ้านดี
มาจากไหนวะเนี่ย
เรายึด E ได้สำเร็จแล้วครับท่าน
ๆเราจะไปเลยไหมแต่มัน
โอ
พบ้
ไม่มีคน
ย
ศัตรูพบศัตรูหัวแตกหัวแตกขับรถถังมาหัวรถถังยิงผม
อยู่กันอ่ะ ว้า
ไทเกอร์ไอ้เหี้ย เอาไปให้กูโอ้ย
อุ้ยโอ้โห ตามข้างหลัง
อยากจะไปอี เฮ้ย
Request Medic
เฮ้ย อีเราโดนยึดโอเคเรามาซีเรามาซี ว่าเราจะไปยึดเอ
ยึดเอครับยึดเอ
ท่านสรัญชนิด ท่านหายไปไหนมา
ไปเปิดประตูบ้านครับ
เชี่ย
ผมเป่าหนีสงคราม
ไอ้เหี้ยมึงต้องโดนลงโทษ
กูเนี่ยหนี พวกมึงไม่ได้หนีหรอก ยิงมัน เฮ้ยมันอยู่บนหลังเฮ้ยมันอยู่บนบ้านตัวหนึ่ง
ฮะ ผมเองผมเอง
โอ้โห
ไหนว่าอีกคนนึง อ๋อโอเคเพื่อนชุบแล้ว อือหือ
ไหนวะ ตายตายตายบนบ้านตายหมดเลย ไอ้เหี้ยฆ่าได้เอ้ย triple kill เอาว่ะจังหวะนี้
ใครมาคานบังผมผมไม่เห็นกระสุนไม่เห็นปืนไม่เห็นคน
เออพี่
เฮ้ยระเบิด
โอ้โหสองทาง
โอ้ยระเบิด
พี่นิกซ้ายซ้ายซ้ายอีก
ซ้ายเหรอ
ใช่ใช่
พี่กำลังคานไปพี่กำลังคานไป
ช่วยผมได้ช่วยผมได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้หมอบ
ผมขอขึ้นบ้านก่อน
อืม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  เอ้าไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็มีเหรอวะ เฮ้ยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ขอยิงก่อนครับขอยิงก่อน
มันยังอยู่อีกเหรอ
ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ย
ไหนวะมองไม่เห็นวะ
ตะวันตะวันตะวันชุบแล้วตะวันชุบแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยมันตึงเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเหลือ19แล้ว LA ขึ้นมา
อุ้ยแหลกเลยอะ
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
เออไอ้เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์
กูกำลังขึ้นไปช่วยอยู่บนบ้านใช่ปะ
ไม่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 
เฮ้ยแล้วใครอยู่บนบ้าน
ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว
อ๋อตะวันเหรอ
ไม่ใช่ผมอยู่ข้างล่าง
เอ้าแล้วใครวะเนี่ยสีเขียว
อีกคนนึงอีกคนนึง ควอดเรามี4คนละ
เฮ้ยกระตุก
เอเป็นของเรา
เอาวะ
กระตุก
เอเป็นของเราเหลือ E กับ D
ชิบหายแล้ว เพื่อนโดน
เฮ้ยพวกปะควอดเราไป E ไป E ไป D ปะ
ครับผม
เชี่ยเสียงเพลงโคตรแบบ เอาว่ะอลังงาน
เอออลังการ
การสร้าง การตกการเตะ
ทำ ฮึกเหิมฮึกเหิม ไป
การที่เรากำลังจะแพ้เนี่ย
ไป
เชี่ยเรากำลังจะแพ้ทหาร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Return to combat area <laughs>
อืม
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่นะ
เออแพ้
แพ้ ผมเลิกเล่นแล้ว
ว้า ยูนิคกู
อืม
triple kill อ่ะ